สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องหม่องนี่อีสานครับวันนี้ก็ออกเลาะอีกแล้วพี่น้องมาแต่เช้าๆจากน้อยนะครับมื้อนี้ มาหม่องเก่านี่แหละครับเดี๋ยวเบิ่งบรรยากาศดีๆอย่างที่แหละครับ บ่แม่นหม่องใดหรอกครับนี่ก็คือไร่กาแฟตาควรนี่แหละครับพี่น้อง ถึงภูแลนคาเฮานี่แหละครับ ก่อนอื่นกับมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่ง ดอกกาแฟครับ ผมขี่รถเข้ามานี่หอมกุ้มๆเลยพี่น้อง ก่อนสิไปเบิ่งดอกกาแฟก็มาเบิ่งธุรกิจเกี่ยวกับกาแฟของเจ้าของเพิ่นก่อนครับเพิ่นเฮ็ดกาแฟยี่ห้อขวัญชีวาคนนี้พี่น้องครับบ่ธรรมดาที่เรา ปลูกเองผลิตเองทุกขั้นตอนครับนี่ เป็นบูธเป็นหยังเราก็เบิ่งบรรยากาศก่อนเดี๋ยวสิพาไปชมสวนกาแฟครับ อันนี้หม่อง หม่องเรารับแขกเด้พี่น้อง ผู้มาเยี่ยมเยียนเราเราก็ หากาแฟกาแฟมาเสียครับ แล้วก็อุปกรณ์ ทำกาแฟเรามีอย่างแน่แบบมินิ เป็นผลิตภัณฑ์ของสวนเราล่ะครับนี่ นี่ครับ แขกผู้มาเยี่ยมเยียนก็หลายอยู่ครับของเรานี่ก็มีตู้โชว์มี อุปกรณ์เกี่ยวกับกาแฟทั้งหลายนี่แหละครับนี่ พวกครับเราโด่งดังเราได้พี่น้องผมเราได้ออกการออกงานหลาย เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรพร้อมหมดนี้ครับพวกเบิ้งพี่น้อง ของอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิเขานี่แหละครับนี่ นี่เป็นแบรนด์ของเราด้วยครับขวัญชีวากาแฟพี่น้อง ไปครับวันนี้ไปเบิ้งบรรยากาศในสวนเราเข้าไปชมสวนกาแฟแล้วมื้อนี้บรรยากาศลมลมเด้อพี่น้อง
ไปครับสิพาเข้าไป
เบิ้งบรรยากาศดูครับพวก ถึงภูก็ล้มไหมครับ พาพี่น้องไปเบิ้งสวนกาแฟเรา บรรยากาศในสวนนี่ดอกกาแฟ มื้อนี้บานสะพรั่งเลยครับผมมาสบจังหวะดีขนาดได้พี่น้องเบิ้งกว่า เดี๋ยวสิถ่ายทุกมุมให้พี่น้องเบิ้งแล้วครับมื้อนี้ ดอกกาแฟเราบักหลายเลยขาวอกโลกครับ หอมอีกต่างหากได้พี่น้องดอกกาแฟนี่ครับ เขาปลูกหลายอย่างหลายแนวครับแต่ว่าพืชหลักเราคือกาแฟ รองลงมาก็เป็นหมากทุเรียนเป็นผลไม้นี่แหละครับ พอครับเบิ้งเบิ้งหมากกาแฟเราดูพี่น้อง ดอกขาวอากลากครับหมากก็ยังอยู่เด้ครับเราเก็บบ่ทันเบิดว่าซั่นแล้วว่า เพียครับเบิ้งหมากมัน เป็นกาแฟ ของชัยภูมิเขาครับ บ้านท่าเวอร์ครับเนี่ย โอ้มันหน่วยใหญ่เลยพี่น้องกาแฟแม่เบิ่งด้วย พอครับเบิ่ง ต้นนี้เราเก็บบอนเบิดจนว่าเป็นดอกเป็นดอกอีกรุ่นหนึงแล้วครับพี่น้อง เบิ่งบรรยากาศดูพอดอกเต็มอยู่ นี่เราก็จะเป็นสวนผักสวนครัวเราได้ครับนี่ อยู่เทิงภูนี่บ่ต้องไปออกไปซื้อแนวกินยากครับ หากินได้น้ำให้เจ้าของ โอ้พี่น้อง ดอกกาแฟมันคือหอมแต่พี่น้องเอ้ยเบิ่งดูหอมกลุ่มๆอยู่ ขันโทรศัพท์ได้กินนี่พี่น้องสิได้กินหอมได้ครับนี่ อันนี้ก็เป็นหมากหมากไฟแล้วเนาะพี่น้องนี่ ปลูกอย่างละต้นสองต้นครับแต่ว่าพืชหลักคือกาแฟแล้วนี่ละ พวกครับเบิ่งดูลมไก่แห้งพี่น้อง ไปครับชมไปเรื่อย แต่ว่าเจ้าของเราอยู่ทางไหนเนาะโอ้พุ่นตีใหญ่มาพี่ เอาป้าเดเอาป้าเด ไปไปแล้วว่าไปเบิ่งทางข่อยพะนะพี่น้อง ไปครับโอ้บรรยากาศก็จะเป็นสั้นๆเนื้อครับนี่ เขาปลูกเป็นเชิงเขาครับนี่มันเป็นเป็นระดับเป็นระดับไปพี่น้องเบิ่ง โอ้ ชันเลยครับขออภัยในความสั้นจากหน่อยด้วยครับนี่ เป็นกาแฟแล้วก็จะเป็นทุเรียนล่ะครับพืชหลักพืชรองเป็นสตองที่ล่ะพี่น้อง พวกครับดอกขาวสะพรั่งเลยครับหอมพร้อมต่างหาก เป็นกาแฟหลาย หลายรุ่นหลาย หลายแปลงของเราอยู่ครับเราปลูกไปทั่วทิพย์ทั่วแดนเต็มให้อยู่ ฮาดพี่น้องเบิ่งดอกมันด้วยครับพวก ขาว แม่มิ่มแม่เพิ่งก็เต็มอยู่ครับพวก โอ้แล้วเก็บหน่วยบ่ทันเบิด พี่น้องได้ยินเสียงแม่มิ่มแม่เพิ่งบ่ครับพวกเบิ่งดู โอ้ดอกกาแฟแม่พี่น้องมาสั่งหอมแท้ครับ ผู้ใดได้ ได้มาสัมผัสดอกกาแฟที่รู้ว่าความหอมขนาดเลยครับนี่ ปาดหน่วยกับมีพวกครับดกกากซากอยู่พี่น้องเบิ่ง อยากครับพ่อเจ้าของแล้วแล้ว โอ้ยางต้องระมัดระวังนะครับสั้นสันมองอยู่พี่น้องเอ้ย อย่าโอ้ต้นนี้มันดกแค่ไหนไงนี่แม่
แม่นบ่ทันได้สุกแต่ว่าเราเก็บบ่ได้ดอกเพราะว่าต้องให้ดอกมันยุบซะก่อนนะคะ
โหนมันได้สุก นี่ครับพ่อเจ้าของแล้วแล้วพี่น้องเอาไงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาไงเอาไหม เอาแนะนำซื้อครับ
ค่ะอนงพลนิกรค่ะ จากเอ่อไร่ ขวัญชีวากาแฟค่ะ
ครับ เป็นพืชหลักของไฮเลนบ่ใหญ่เนี่ย
แม่นค่ะเฮาจริงๆแล้วเฮาลงอ่ากาแฟแล้วค่ะเป็นหลัก
โอ้มีเนื้อที่จากไร่ครับกาแฟเจ้า
ลงกาแฟไปแปดสิบไร่จ้ะ
ปาดแปดสิบไร่ อยู่ตำบลอย่างบ้านอย่างนี้ไงนี่
อยู่เอ่อบ้านท่าเวอร์ตำบลท่ามะไฟหวานอำเภอแก้งคร้อชัยภูมิเฮานี่แหละค่ะ
โอ้ปลูกปลูกแปดสิบไร่เลยปลูกมาโดนตีไงเนี่ย
จ้ะ อ่านี่ปีที่สิบแล้วจ้ะ
ปีที่สิบโอ
แม่น
้ แสดงว่าตีตลาดกว้างขวางแล้วมั้งครับนี่
จ้ะเฮาก็เก็บ
ปาดว่าพี่น้องเบิ่งดู
แปรรูปนำ ส่วนหนึ่งส่วนหนึ่งก็เอาส่งขายทั่วไปแล้วจ้ะ
โอ้แปรรูปเองพร้อมส่งขายเป็นกิโลพร้อมตี
แม่นค่ะแม่นแม่นเอาสารค่ะเฮาเอาสารกาแฟไปขายจ้ะ
อืม เป็นไม้จังไหนคือได้ปลูกกาแฟไงคือจังไหนค่อยได้ปลูกครับเนี่ย
เอาที่แรกก็สิว่าสิมาปลูกยางเป็นเสียนอนกินนำเพิ่นล่ะบัดนี้ <laughs> ปลูกบ่ได้ผลยางไฟไหม้เฮาบ่รู้จัก
โอ้ไฟใหม่
จ้ะไฟเข้ายางก็เลยโอ้ที่เฮ็ดแบบใดทุนก็หมดก็เลยไปหานี่ล่ะจ้ะต้นไอ้กาแฟหาเมล็ดพันธุ์กาแฟมาจากภาคใต้พุ่นล่ะก็เลยเอามาปลูก
ครับ ครับ โอ้ โอ้หามาลองปลูกเบิ่ง
แม่น
เป็นรายแรกๆของจังหวัดชัยภูมิเฮาเลยติไงเนี่ย
อ่าสำหรับพันธุ์นี่อะค่ะเพราะว่าเราพันธุ์ปลูกพันธุ์อ่าโรบัสต้าแหมค่ะ
โรบัสต้ามันเป็นพันธุ์ของภาคใต้ติแม่นบ่ครับ
แม่น แม่นพอแม่นพอปลูกที่สองปลูกปลูกมาปีที่สองมันเริ่มออกดอกออกผลเนี่ยเอาเห็นกันเลยเอาเลยปลูกไปเลยบัดทีนี้
โอ้ ครับ โอ้ก็เลยเทศตลาดเลย
จ้ะปลูกไปเรื่อยๆเรื่อยๆค่ะ
ครบวงจรเลยบ่ครับนี่
แม่นค่ะมันก็
กาแฟมันปลูกยากบ่ใหญ่เฮ็ดจังได๋กาแฟ
ปลูกบ่ยากค่ะปลูกบ่ยากเพราะว่ามันก็มักพื้นที่ลาดเอียงนำจั่งซี้ล่ะค่ะ
โอ้มักพื้นที่ลาดเอียงจังซี้
แม่นแม่นค่ะแม่น นี่ภูเขาอันนี้มัน มันสิ
ปลูกง่ายดูแลรักษาง่ายบ่ครับ
รักษาง่ายค่ะเพราะว่าของเขามันเป็นมันหนะมันแล้งหลายกว่าฝน้เนาะเขาก็ปลูกตามธรรมชาติค่ะบ่ได้มีน้ำมีหยังให้ปลูกแต่เขาก็ปลูกหน้าฝนนะจ๊ะ
โอ ครับ ครับ ครับโอ้เบิ่งเสียงแม่มิมดูบ่หางมันบ่มีเลยใหญ่มันมีแม่มิมหลายเด้อเบิ่งพี่น้อง
เขาปลูกยามฝนมันก็ สิดูแลง่ายกว่ากัน มีอยู่ค่ะมันก็อยู่นำต้นไม้ใหญ่ๆน่ะจ้ะอันยามมันกาแฟออกดอกเขาก็จะมาผสมให้
ที่ ปาด สองปีมันออกหน่วยเลยมันบ่
แม่นจ้ะแม่น
เบิ่งพี่น้องเบิ่งดอกมันดูครับพวก
ค่ะ ช่วงนี้
ปุ๋ยยานี่ครับมันได้ฉีดบ่เนี่ยพืชชนิดนี่
เอาเขาบ่ได้ฉีดปุ๋ยฉีดยาดอกค่ะ
ปล่อยธรรมชาติล้อเก็บแต่ผลผลิตเนี่ย
เพราะว่าแม่น แม่น
ปาดมันคือดีแต่พี่น้อง
<laughs> อันคันแม่นมีฝุ่นมีปุ๋ยให้เขาก็สิสมบูรณ์กว่านี้อยู่ล่ะจ้ะอันนี้มันเฮาปลูก
ครับ อันนี้นี่ครับหดน้ำด้วยระบบอย่างเนี่ยหดน้ำ
อันนี้เพิ่นไอ้ไอ้สายน้ำเอามาไว้สำหรับที่ไอ้นี่จ้ะมีทุเรียนแซม
โอ้เอาไว้ถ้าหดทุเรียน
จ้ะแต่ก็บ่มีน้ำให้ยามนี้ก็บ่มีน้ำให้ก็ถ้าแล้งก็แล้งเลยคือกันล่ะ
โอ้ อ๋อก็คือบ่หดเลยติวันนี้ทุเรียนก็ได้ครับ
จ้ะ แม่นมันแล้งแล้วดิ
เบิ่งดูพี่น้องเบิ่งเบิ่งแม่มิมแม่เพิ่งเราดูครับ
รอฝน
ปลูกในเนื้อที่แปดสิบไร่
ค่ะ
ปลูกแบบธรรมชาติเลยครับปลูกกาแฟเนี่ย
แม่นปลูกบ่ยากค่ะปลูกบ่ยาก อันนี้ที่เฮามัน
เฮ็ดงานสองคนนี่ติใหญ่มันคือเก็บกาแฟไว้ครับนี่แม่
กาแฟถ้าแม่นว่ามันดกๆหลายๆเฮาเอาบ่ไหวเฮาก็เก็บเอ่อจ้างจ้าง
โอ้เพียครับเบิ่งเบิ่งต้นมัน
เพิ่นมาเก็บซอยอยู่ค่ะอันนี้เฮาเก็บเก็บบ่ทันได้เพราะว่าเพราะว่าดอกเขาบานอยู่
โอ้จ้างเพิ่น เอาดอกบาน
ไว้ให้ดอกเขายุบจ้ะตอนนี้เขากำลังเอ่อ
โอ้ย่านมันหล่นติครับ
ผสม มันสิบ่ติดหมากติดผลให้เฮาแล้วให้มั้นบานให้มันยุบซะก่อนแล้วเฮาจั่งค่อยเก็บ
โอ กาแฟเป็นเบิดปีเลยติใหญ่กาแฟนี่แม่
มันมันเป็นปีละเที่ยจั่งซี้แหละแต่ว่ามันหั้งเป็นโดน
โอ้ เป็นโดน
เป็นยามนี้เฮาก็มาเก็บยามนี้ซี้นะเป็น
โอ้มันเป็นยาวเลยเก็บบ่ทันจนว่า
เป็นยาวจ้ะ
จนว่านอกรอบ
ปีหนึ่งพู้นล่ะ
นอกรอบแล้วครับพวกเบิ่งมีทั้งหน่วยทั้งดอกพี่น้องขาวโอกโลกเลยครับพวก
แม่น แม่น ออกกุมภาก็มาเก็บกุมภานั่นล่ะ
นี่ครับส่วนกาแฟชัยภูมิภาคอีสานเขานี่เป็นอันดับต้นๆเลยบ่ครับที่ปลูกกาแฟอยู่แก้งคร้อเขาเนี่ย
ชัยภูมิค่ะค่ะแม่นถ้ามันอยู่แก้งคร้อก็แม่นสวนเอ่อวิสาหกิจชุมชนเฮาเลยจ้ะเป็นเป็นวิสาหกิจ
ครับ ภาคอีสานมีหม่องใดปลูกแน่ใหญ่กาแฟเนี่ย
กาแฟ โอ้มีหลายมีหลายพื้นที่อยู่เด้อค่ะที่ปลูก
ที่
จ้ะอยู่แถว
ผมบ่เคยรู้มาก่อนผมก็เห็นสวนเจ้านี่แหละ
จ้ะ
กาแฟอีสานนี่พี่น้องกาแฟ ตำบลท่ามะไฟหวานอำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิครับ เอาเบิ่งบรรยากาศพ่อเจ้าของก็แล้วบัดนี้สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่ง บรรยากาศมุมสูงนะครับเบิ่งบรรยากาศดอก ดอกกาแฟครับตอนเช้าๆจังเสียพี่น้องไปครับไปเบิ่งดอกกาแฟกันนี่ครับ
นี่ครับตอนเช้าๆนี่ครับ
นี่เป็นบรรยากาศดอกกาแฟด้วยพี่น้อง สวยงามครับเนี่ย พวกครับ เห็นว่าพี่น้องทุ่งดอกกาแฟ ดอกกาแฟครับ ขาวเต็มภูไปเบิดเลยพี่น้องเอ้ย พวกครับขาว บ่ขาวซื้อได้ครับหอมพร้อมกินหอมหอมพี่น้อง เสียงแม่มีแม่เพิ่งก็เต็มอยู่ หอมกุ้มกุ้มเลยครับนี่ พวกครับเป็นล้นเป็นล้นอยู่ครับ มีแต่กาแฟทั้งนั้นครับ ดอกกาแฟไร่ตาควรครับ หรือว่าขวัญชีวากาแฟนะพี่น้อง พอครับเบิ้ง ผลเขามีแต่กาแฟทั้งนั้นเลยครับพวก บรรยากาศสวยๆมุมสูงได้ครับนี่ ผมปีนแท่งน้ำได้ครับขึ้นไทยให้พี่น้องเบิ้งไง ขันสั้นมันสิบ่เห็นเบิดครับ บ่เห็นบรรยากาศ ดอกกาแฟนี่แล้วว่ามันบานสะพรั่ง ปีละเทียซ้ำนี่แล้วว่าสั่นครับแล้วว่าพี่น้อง หัวครับ กาแฟเนื้อที่แปดสิบไร่แล้วก็ สิ ยายกันอยู่ทั่วทีบทั่วแดนแล้วครับจังสั้นล่ะพี่น้องเห็นบ่ ภาพไกลๆพอครับเบิ่ง อยู่โลนนั่นก็มีอีกเลยครับซุ้มดอกขาวๆเนี่ยเป็นกาแฟทั้งเบิดเลยครับนี่ เบิ่งภาพมุมสูงนี่ขาว บรรยากาศดีครับผัวเบิ่ง ผมขึ้นภูมาแต่เช้าย้อนว่าสิมาถ่ายบรรยากาศนี่ให้พ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งโดยตรงเลยครับนี่ เป็นกาแฟครับเป็นดอกกาแฟมุมสูง กาแฟภาคอีสานครับ แหล่งปลูกกะบ่หลายดอกครับภาคอีสานเฮานี่ก็ได้เนาะพี่น้อง แต่ว่าผมก็บ่รู้ดอกว่าเพิ่นปลูกอยู่ไสแน่ เอาเป็นว่าหนึ่งในหันของภาคอีสานก็อยู่นี่แหละครับบ้านเฮานี่ละ อยู่อำเภอแก้งคร้ออยู่ บ้านท่าเวอร์นี่แหละครับตำบลท่าหมักไฟหวานนี่ละ จังหวัดชัยภูมิเฮานี่แหละครับเป็นแหล่งปลูกกาแฟแล้วครับซุมื้อนี้ ไร่กาแฟตาควรครับ หรือว่าขวัญขวัญชีวากาแฟว่าซั่นครับ เป็นกาแฟเองครับกาแฟชัยภูมิเฮาเลย พุ่นบ้านพักเราได้พี่น้องเบิ่ง ไหนๆได้ขึ้นมาแล้วก็เก็บภาพให้พี่น้องเบิ่งเบิดๆครับนี่ขาสั่นแล้วพี่น้องถึงหนาวถึงถึงสูง นี่ครับเบิ่งเบิ่งพี่น้อง นี่ผมมายืนอยู่บนแท่งน้ำเด้ครับนี่ คันบ่มีมุมสูงก็บ่ได้ภาพไปพ่อแม่พี่น้องเฮาเบิ่งเด้ครับเบิ่ง เบิ่งแบบสามร้อยหกสิบองศาเลยครับ หมุนให้เบิ่งคักๆเลย ใกล้แน่ไกลแน่ครับพวกขาว บรรยากาศ ดอกกาแฟครับ บานสะพรั่งครับพร้อมกันเลยเนี่ย แต่ว่าสวนอื่นก็บ่มีเด้ครับมีแต่สวน สวนเรานี่ไล่ไล่ก็มู นอกนั้นก็สิขยับขยายกันไปปลูกอยู่ทั่วทีปทั่วแดนละครับนี่เบิ่งพี่น้อง นะครับเห็นบ่ ข่าวดีบ่ครับนี่ พี่น้องอยากรู้บ่ว่าผมยืนอยู่เทิงเอียงครับมาเบิ่งเนี่ย นี่ครับ <laughs> เบิ่งหม่องท้ายถ้ำผมดูพี่น้อง พวกครับเอาบันไดมากาดแท่งน้ำเอา เพื่อจะได้ภาพที่สวยงามไปพ่อแม่พี่น้องเขาเบิ่งเนาะพวก เบิ่งดูครับเบิ่งบรรยากาศดูพวก สวยบ่ ดอกกาแฟขาวๆอันที่จริงต้องมาแต่เช้ากว่านี้จักหน่อยครับแต่ว่ามันอยู่ไกลเนาะพี่น้องก็เลยมาฮอดประมาณนี้ล่ะ เบิ่งดูครับเสียงแม่มิมแม่เผิกหนังยงยงอยู่ สวยงามตามท้องเรื่องครับพวก จากเบิ่งดอกกาดอก ทุเรียนมื้อนั้นก็สิมาเบิ่งดอกกาแฟจั่งซี้ล่ะครับพวก หมุนสองรอบแล้ว คนก็เว้าผิดเว้าถูกแล้วพี่น้องหนาวสั่น ขี่รถมาใหม่ๆเลยครับนี่ บ่ต้องพักเลย พักบ่ได้เดี๋ยวสิบ่ได้ภาพสวยครับนี่ ตะวันสีทองพอดีครับ เก็บภาพมุมสูงแล้วก็สิไปเบิ่งข้างล่างอีกจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ล่างแน่บนแน่สลับกันไปครับบรรยากาศมันบ่คือกันพี่น้อง ไปกลับไปลงข้างล่างอีกครับบัดนี้ครับเป็นภาพบรรยากาศสวนกาแฟเนาะครับ ไร่กาแฟตาควร หรือว่าแบรนด์ขวัญชีวากาแฟล่ะพี่น้องเนี่ย โอ้เสียงแม่มิมนี่มันหลายครับพี่น้องเอ้ยพวก เพิ่งบรรยากาศดูครับท่ามกลางหุบเขาเลยพี่น้อง กาแฟภาคอีสานเขาก็บ่ธรรมดาเด้อครับนี่ บรรยากาศกาแฟมาซิมกาแฟน้ำเราเด้อครับบรรยากาศหนาวๆจังเสียพี่น้อง มาซิมกาแฟสดๆจากสวนได้ครับ ไร่กาแฟตาควรปักหมุดมาใน Google Map เลยพี่น้องพ่อครับ แต่ว่าห้างเทียมมันก็บ่มีสัญญาณเนาะพี่น้อง เนี่ยครับเบิ่งบรรยากาศสวน หลังจากเบิ่งภาพมุมสูงมาแล้วก็ ลงมาเบิ่งข้างล่างจังซี่แล้วครับอีกอ่ะ เอาคลิปนี้ก็ฝากพ่อแม่พี่น้องไว้ซ้ำนี่แหละครับผู้ใดมักคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนี่ยครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยครับสวัสดีครับ